โอเคครับท่านผู้ชมทุกคนท่าน ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนว เอ่อ roleplay นะครับ อืม <laughs> ก็ตอนนี้อาจจะเปิดกล้องไว้นะครับผม ถือกล้องมาเปิดไว้แล้ว โอเค เห็นหน้าผมด้วยนะเวลาอัดคลิปนะครับ เฮ้ย แอดให้อะไรเนี่ย โอ้โหแอดทิ้งผิดนะครับ เออส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันก็จะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นไมค์ของผมนะครับ ใช้ไมค์โทรศัพท์อัดเนาะ ตรงนี้คือ เอ่อกด player นะครับ คิงแล้วก็ตรงนี้คือเลือกเพศนะครับตึงเลือกฉายาแล้วก็ กดเหล็กนะครับผมกดเหล็กกดเหล็ก อันนี้คือข้อมูลการเติมอาชีพ แล้วก็มีเอ่อเหรียญในเกมนะครับ ไปไปขนอะไรกันดี ไป แอดมินจะพาผมไปทำอาชีพนะครับสำหรับแนว roleplay นะครับ ทุกคนก็ดูไว้ละกันอืม <laughs> แอดมินอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่นู่นแอดมินอยู่นู่นสวัสดีครับแอดมิน อ๋อตรงนี้ก็คือ เลือกอาชีพนะครับผมผมขอเป็น โจรละกันอันนี้คืออาชีพโจรนะครับ เอ้ยขนไก่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพโจร อันนี้คืออะไรอะอาชีพอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูดิ เก็บเห็ดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออาชีพเก็บหอยนะครับ ผมขอเก็บหอยละกัน <laughs> ไปแอดมิน ไปไป เอาเขาให้ผมกดขนไก่เหรอ โอเคขนขนน้ำมัน อันนี้คือเรื่องอาชีพผม เอ้ย เอาเป็นขุดบ่อน้ำมันละกัน พอดีว่ามันตรงกับที่บ้านผมมาอืม <laughs> เอาเฮ้ยแอดมิน ไปไปไปรู้แล้วรู้แล้ว กดแล้วเนี่ยกดแล้ว สงสัยก็จะพาผมไปขุดบ่อน้ำมันนะครับ เป็นอาชีพสุจริตนะครับ ที่แอดมินจะพาไปเนาะอืม สกิงสกิง อ่า ไปแล้วครับ ทุกคนจำทางไว้นะครับท่านผู้ชม แต่ทุกคนก็น่าจะรู้เลยเนาะอืม ตึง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  หวัดดีแอดมินโอ้ผิดทางแอดมินยังจำไม่ได้เลยยังไม่ไหวเลย <laughs> เอา มหาเทพนนท์ผิดผิดโอเค เขาบอกผิดทางนะครับ ทุกคน ก็ขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าด้วยนะครับจากใจจริงเลยอืม เอา แอดมินอะไรเนี่ย ไม่ไหวเลย เอ้ย ผมไปเองละกัน โอเคแอดมินมาละ เขาน่าจะนึกอยู่ปะเอ้ย ตรงนู้นตรงนี้ดีอ่ะอืม <laughs> ตอนนี้ผมก็มาด้วยการแบบถอดเสื้อเหมือนเดิมนะครับ พอดีว่าร้อน ปืด ไอ้มินแรงกว่าได้ไงวะนะ โอ้ แล้วก็ขึ้นสะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ใครที่เคยเล่นก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่ามันขึ้นสะพานตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ชึกชึกชึก วิ่งไปเลยครับ หลายคนแบบอย่างนี้นะครับเพราะว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปพวก Minecraft ใช่ไหมครับผมไปวิไลไงครับ ผมจะลง Minecraft อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับผม อาทิตย์ละสองสามคลิปนะครับอุ้ยแอดมินไปไหนแล้ววะ วิ่งตรงนี้ดิวิ่งตรงวิ่งตรงตืด โคตรไวอะครับท่านผู้ชมนี่ไงผมมาเจอบ่อขุดน้ำมันแล้วนะครับผม เอ้าผมต้องมีที่เก็บ มันต้องมีที่เก็บครับนี่คือบ่อขุดน้ำมันเอาที่เก็บน้ำมันมา โอเคที่ขุดมันคืออันนี้นะครับจะเอาไปซื้อได้นะครับผม เยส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  อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อไม่ใช่นะครับอันนี้ไว้ขุดหินนะครับนี่คือขุดน้ำมันนะครับ ก็พอดีว่าผมก็รู้นะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าผมเป็นทำอาชีพขุดน้ำมันอยู่พอดีอ่ะอืม <laughs> เดี๋ยวไปผมจะเอาสักสองลังนะครับ อาจจะรวยเลยนะครับช็อตนี้ น่าจะรวยเลยแหละ นะครับ โอเคไป ไปพอ ผมรู้นะครับว่าไปขายที่ไหนนี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปขายตรงนี้ ก็คือตรงสะพานนั่นเองนะครับนั่นแหละไอ้ตรงปั๊มน้ำมันน่ะมันมันขายได้นะครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ง่ายที่สุดแล้วแต่ต้องมีทุนนะซื้อขวานเนี่ยเออไอซื้อที่ขุดมาเนี่ยเออ ไปไหนแล้วอ่ะ ปั๊ม ปื๊ดแล้วก็เลี้ยวขวามานี้ปื๊ด ปู โคตรแรงเลย <laughs> นี่ครับเจอสะพานแล้วใช่ไหมครับ ชิง วิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตึ๊บแล้วก็ตรงนี้นะครับคือน่าจะเป็นจุดขายครับ นี่ไง เอ้า อ่ะ ขายไม่ได้ขายไม่ได้ ทำไมถึงขายไม่ได้เนี่ยโอ้แอดมินไม่ไหวเลย จึกึงจึกึงจึกึงทิ้งครับทิ้งครับ โอ้แอดมินบอกขายไม่ได้ เดี๋ยวแอดมินแก้นะครับผมไป ไปไหนต่อไปไหนต่ออันนี้คืออาชีพแรกนะครับคืออาชีพขุดน้ำมันครับ นำเลย จึกึงจึกึงจึงสำหรับของตามไม่มีนะครับเป็นแนวโรเพนะครับผมไม่มีของตามเด้อไม่ใช่วอซีนะครับอย่าไปขอกันนะครับ เจอ ระบบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมลงคลิปไปน่าจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะลงวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปตัดต่อก่อนเนาะ น่าจริงจังมาก อันนี้ใครน่าจะสำหรับชาวโรเพน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าเอ้ยตรงนี้คือที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ยเนาะ เอาแล้วแอดมินพาทำอะไรเนี่ยแอดมินไม่รู้ map หรอแอดมิน อืมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ บ้านนี้ก็ไม่ใช่นะ ตรงนี้ เอาแอดมินขึ้นได้ไงอะ เอาแอดมินขึ้นได้ไงอะ อ๋อบินเหรอ อ่าผมตามแอดมินเลยครับช็อตนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลายตานะครับ ผมขนาดผมยังลายตาเลยนะครับ โอ้ตรงนี้นะครับ มันคือที่ ขายอะไรอ่ะ เอ้ย อุ้ยเกินไปโอ้ไม่ไหวเลย มีกับดักด้วยครับ ดึงดึง เออเมื่อกี้นะครับ ระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่จะไปนะครับ มันมีกับดักนะครับ ผม อืม ไม่ไหวเลย ตายเลยกู โอ้ไม่ไหว ดึงหน่อยดิแอดมิน แอดมินไม่ดึงเลยอ่ะ ขอโทษกดผิด จะกึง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  โอ้ น่าจะไปที่เดิมนะครับ อืม ไปที่เดิมอะไรดีละ โอ้เอลโอแอดมินบินไปเลยครับ โอ้โห นี่แหละ มันคือแอดมินของแท้เด้อนู่นครับ ตึกตึกตึกนู้น ชิคกิ้ง โอ้ทางนี้นะครับ ทางนี้ทางนี้ อ๋อ ตึกตึกนี้ไม่ใช่มั้ง หรือว่าใช่วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมจำได้ว่ามันอยู่ตึกเขียวนี่ ตึกเขียว หรือเปล่าวะ หรือว่าตึกนี้วะ เออ ไอ้มินไปไหนแล้ววะ นี่ตึกนี้ตึกเขียวดิ ผมว่าอยู่ตึกเขียวนะ เยส อันนี้ซื้อสี่สี่สิบแปดล้านนะครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เนี่ยซอกซอกตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตามซอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ซอกนี้เหรออ่า อยู่ตรงนี้นะครับ มันคือซอกไอ้รถตรงนี้นะครับ ผมจำไว้นะครับ เยสเยสเยส อ๋อ มันไม่มีกับดัก แอดมินกดผิด ตรงนี้คือที่ขน กัญชา ที่ขนกัญชา โอ้โห เอากดยังไงอะ นี่เหรอ อะไรยังไง อ๋อ นี่ไง ต้องคลิกเอานะครับ กดตรงนี้นะครับ ผมได้แล้วครับ กัญชา มันคือกัญชานะจ๊ะ นี่เลย ได้แล้ว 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 โอเค พอ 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 ไปไหน ไหนต่อ เยส ดูครับ นี่คือกัญชานะครับผม แต่น้ำมันก็ยังรออยู่นะ ตีกันไม่ได้นะครับ หรือว่าไอมินแม่งเกมโหมดวะ <laughs> น่าจะเสียงกันเนี่ย ยังไม่ได้ทำจุดแพ็คนะครับเออแต่มีจุดขายอ่ะพาไปดิ จุดขายนะครับแต่แอดมินจะพาไปทำจุดขายนะครับ คือลงไปตรงนี้นะ โอเคมาแล้วครับ ไหนว่าจุดขายแอดมิน เดี๋ยวผมจุดแพ็คเขายังไม่ได้ทำนะครับแต่เขาจะทำนะ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดขายก่อนนะครับว่ามันขายตรงไหนเนี่ย ตรงนี้นะครับจุดขายนั่นก็คือตรงนี้นะ ทุกคนเห็นรู้รู้จักไอ้ป่าแบบนี้ไหมน่าจะเห็นนะผ่านทางมานะครับอยู่ตรงสามแยกนี่ครับ ตรงนี้เอ้ยเป็นสนามบอลนะครับแล้วก็มาขายตรงนี้ อ๋อนี่ครับผมเป็นเป็นจุดขายนะครับก็ เอาเป็นว่า ขายตรงนี้แล้วกันนี่ครับถ้าเราแพ็คแล้วเราจะได้อันนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็คือเราเอามาขายได้นะครับจึ๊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 บ ก็คือรวยเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าเราขนสำเร็จนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอืม ก็ขอลาลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย